ผลิตภัณฑ์ EXO ของ Gel Plus หลายคนเชื่อว่าความชราเกิดจากอายุเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่ที่จริงแล้วไม่ใช่ซะทั้งหมด ยังมีปัจจัยอื่นๆร่วมด้วย เช่น การทำงานหนักเกินไป นอนไม่พอ ความเครียด การรับประทานอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพ หรือการดื่มแอลกอฮอล์ ปัจจัยเหล่านี้จะไปเร่งสภาวะความเสื่อมของร่างกาย และจึงทำให้ดูแก่กว่าคนรุ่นเดียวกันได้ ซึ่งอย่างหนึ่งเลยที่สำคัญของอายุเพิ่มขึ้น หรือปัจจัยอื่นๆที่กล่าวมาข้างต้นนั้น คือการเกิดอนุมูลอิสระ หากเรามีอนุมูลอิสระมากๆเนี่ย จะทำให้เซลล์ของเราเสียหาย และอาจนำไปสู่การเกิดโรคต่างๆได้ เช่น โรคมะเร็ง โรคหัวใจ ผนังหลอดเลือด และการแก่ก่อนวัยเป็นต้น ดังนั้นในอาหารของเราทุกมื้อควรได้รับสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งผลิตภัณฑ์ EXO เป็นอาหารเสริมในรูปแบบเจลที่สกัดจากผลไม้หายาก 17 ชนิด เหลือง แดง ม่วง เขียว ขาว เช่น Acerola Cherry Acai Berry Sea Buckthorn Pomegranate Wolfberry และ Elderberry เป็นต้น ซึ่งจะมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยให้หลับสนิท หลับลึก ชะลอความแก่ชรา ทำความสะอาดเซลล์ ขจัดสารพิษในร่างกาย ช่วยระบบสมอง ช่วยระบบไหลเวียนเลือด ลดอาการภูมิแพ้ และอื่นๆมากมาย สารต้านอนุมูลอิสระสำคัญต่อเรามากนะคะ และยิ่งเป็นในรูปแบบเจลเนี่ย จะช่วยดูดซึมได้เร็วและมากกว่าเม็ดถึง 5 เท่านะคะ ทานเมื่อเพิ่มประสิทธิภาพในร่างกายและเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะ